เคล็ดลับธุรกิจเติบโตก้าวกระโดดแบบไม่เสี่ยงอะไรเลยทำยังไงฮะสามข้อดังต่อไปนี้ฮะทำได้ธุรกิจเติบโตแบบไม่เสี่ยงแน่นอนฮะข้อแรกลงทุนได้นะแต่ห้ามขาดทุนเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ามีล้านหนึ่งมีเงินสดล้านหนึ่งนะใช้ได้ ห้าหมื่น มีสิบล้านใช้ ห้าแสน ตามสบายเลยอาจารย์อย่างนี้ร้านกาแฟมันราคา ห้าแสน บาทอ่ะผมอยากลงทุนร้านกาแฟผมต้องมีเงินสดสิบล้านอย่างนี้เหรอใช่อย่างนี้ผมก็ไม่ได้ทำร้านกาแฟสิคุณก็ขายส่งเม็ดกาแฟไปก่อนละกัน <laughs> เข้าใจหลักการไหมลงทุนได้แต่เวลาขาดทุนห้ามเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ นี่คือกฎข้อที่หนึ่งเลยแล้วถ้าผมอยากลงทุนธุรกิจในฝันล่ะอาจารย์ก็รออนาคตรอให้พร้อมก่อนแล้วค่อยลงทุนมันจะได้ไม่เสี่ยงไงเออนี่คือกฎข้อที่หนึ่งข้อที่สองข้อที่สองต้องเปิดโปรเจกต์ใหม่ทุกสามเดือนคือเราต้องเข้าใจว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันตรงกันข้ามกับการเรียนหนังสือนะคุณการเรียนหนังสือเนี่ยมันห้ามผิดพลาดผิดพลาดเนี่ยเราไม่ได้ A ผิดพลาดเราโดนตัดคะแนนแต่การทำธุรกิจเนี่ยมันต้องรีบผิดพลาดเขาเรียก too fast to fail คือทำแล้วเนี่ยให้มัน fail พอมัน fail แล้วเราเรียนรู้เรียนรู้เสร็จแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะเจอตัวที่ปังพอมันปังแล้วเราก็รวยคือคอนเซปต์มันมีแค่นี้มันไม่ควรจะคิดอะไรเยอะคือเราเรียนรู้เราเจ็บปวดแต่เราต้องอดทนเราต้องเรียนรู้จากความเจ็บปวดการเจ็บปวดเนี่ยเป็นครูเป็นอาจารย์เสมอให้เข้าใจหลักนี้นะฮะแล้วข้อสุดท้ายเนี่ยคือช่วงเทรนด์เนี่ยให้โกยให้เยอะที่สุดช่วงไหนเป็นเทรนด์ขาขึ้นโกยให้เยอะช่วงที่ยอดมันตกให้จำศีลคือมนุษย์เนี่ยมันไม่มีหรอกทุกปีที่มันจะขายดีทุกปีแต่ช่วงขายดีโกยให้เยอะช่วงที่ขายไม่ดีต้องเจ็บตัวให้น้อยเบามือให้มากที่สุดเพราะเชื่อเถอะว่ามันจะมีช่วงน้ำขึ้นแล้วมันก็จะมีช่วงน้ำลงช่วงน้ำขึ้นอัดให้เต็มข้อช่วงน้ำลงอัดไปก็เจ็บเปล่าถูกป่ะฉะนั้นเนี่ยอัดให้พอประมาณและรู้ว่าต้องทำใจยังไงให้มันอยู่แบบมีความสุขที่สุดตรงนั้นต่างหากที่สำคัญกว่าคือเตรียมตัวให้พร้อมเดี๋ยวน้ำขึ้นอีกรอบเราก็อัดอีกรอบชีวิตมันก็มีแค่นี้มันไม่ยากหรอกนะทำให้เต็มที่ผมเชื่อว่าทุกคนประสบความสำเร็จได้ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับขอบคุณครับ